Paw Patrol Paw Patrol ก็จะรีบไปในทันที ทุกครั้งมีเหตุวุ่นวายกับเอา Adventure Bay ไรเดอร์ทีมสุนาลุยจะรีบไปช่วยทันใดมาเชลรับเบิลเชสร็อกกี้ซูมาสกายใช่พวกเขารีบไป Paw Patrol Paw Patrol ทุกครั้งมีเหตุวุ่นวาย Paw Patrol Paw Patrol เราจะรีบไปในทันทีงานเล็กงานใหญ่เราสู้ไม่หวั่น Paw Patrol เรากำลังไป ไปลุยกันเลย Paw Patrol โว้โอ้ Paw Patrol โว้โอ้ Paw Patrol
ลูกหมากับต้นถั่ว พร้อมสำหรับถั่วอีกเม็ดแล้วฮะคุณยูมิ
ตามมาติดติดระเบิล ไม่ได้ชิคเลต้า โอ้
Three five four five ระวังยักษ์อเล็กด้วย เพราะฉันมาแล้ว
ระวังนะยักษ์อเลสอย่าเหยียบถั่วล่ะ
<laughs> Three five four five
โอ้ยร้อนชะมัด เราไม่พักกันหน่อยล่ะ
ดีเลยฮะ เก็บที่ตักได้ <sighs> ไม่มีอะไรเหมือนการขุดตลอดทั้งเช้าเพื่อเตรียมตัวหลับช่วงบ่ายให้สบาย
Three five four five
ยักษ์อเล็กซ์ <laughs>
เฮ้ รับเบิลดูฉันสิ
มาเชลฉันหลับอยู่นะ ว้าว <gasps> มาเชลลงมาเร็วเร็ว
ทำไม
Three five four
โอ้เพราะงี้เอง ว้าวยักษ์อเล็กมาแล้ว ว้าวโอ้ <laughs> ขอบคุณชาวสวนยูมิ
<laughs> ไม่เป็นไร
Three five four five
อ๋อ
ดูความน่ารักนี่สิ อุ๊ย ขอโทษบาทีน่า โม
เราต้องบอกไรเดอร์แล้วล่ะ ไรเดอร์พูดครับ ไรเดอร์เรามีเรื่องฉุกเฉินขนาดยักษ์เลยไม่ต้องห่วงรับเบิลไม่มีงานใหญ่ๆไปแต่เรารับมือไม่ได้หรอก
แต่นี่เป็นเรื่องฉุกเฉินขนาดยักษ์จริงๆดูสิ
เจ๋ง
อุ๊ปส์ โทษทีคุณยูมิ
เธอกับ Paw Patrol ช่วยได้ไหม
ล้อเล่นหรือเปล่ายังไงก็ไม่มีงานใหญ่ไปต่อให้เป็นยักษ์อเล็กซ์ก็เถอะ Paw Patrol ไปที่หอยาม
ไรเดอร์เรียกแล้ว
ไรเดอร์เรียกแล้ว
โอ้
เว้ ว้าวว้าว ว้าว
หวัดดี บาย
พร้อมปฏิบัติงานแล้วครับไรเดอร์
ขอบใจทุกคนที่รีบมา
Three, five, four, five.
ยักษ์อเล็กซ์ไม่มีพิษภัยแต่ขนาดยักษ์ของเขาอาจก่อปัญหาไปทั่ว Adventure Bay ได้นะ
Three, five, four.
เราต้องคุ้มครองเมืองและพาอเล็กซ์กลับขึ้นต้นถั่วไปงานนี้ต้องใช้ Paw Patrol ทั้งทีมเลย
ว้าว
เอาละ Paw Patrol ไปลุยกันเลย
Paw Patrol Go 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 Marshall Go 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 Go
เฮ้รับเบิลฉันช่วยพาขึ้นรถเอง
ไม่เอาไม่ต้องมาช่วยฉันหรอก
โชคดีกับเหตุฉุกเฉินนะ
แต่ นายนั่นแหละเหตุฉุกเฉินน่ะ แยกกันดีกว่าแบบนั้นครอบคลุมพื้นที่มากกว่า
ว้าวฉันเคยเมาคลื่นในเรือมาก่อน แต่ไม่เคยเมาอากาศ ว้าวลมแรงชะมัดเลยอะ
สนุกจัง
เชสโทรโคง
ว้าวโทรโข่ง
เฮ้อเล็กซ์ข้างล่างนี้
ฮะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เล่นเรือกัปตันก็สนุกดีหรอก แต่นั่นมันไม่ใช่ของเล่นเธอช่วยวางมันลงได้ไหม ค่อยๆด้วยนะ
โอ้ โอเค
ว้าวโอ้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 
ช่วยหน่อยกับตันเทอร์บอท
จ้าจ้า
ห่วงยาง
ขอบใจซูมา
หิวน้ำแล้วล่ะ
แย่แล้วเราให้เขาขึ้นต้นถั่วนั้นไม่ได้แน่เลย
และในพิธีฉลองเหตุการณ์สำคัญนี้ฉันขอให้ตัวแทนเทศมนตรีชิคเลต้ามา เจ้าไก่นั่นอยู่ไหนนะบอกให้มาแล้วนี่ อ๋อ โอ้
หวัดดี
โอ้ระวังนี่ยักษ์อเล็กซ์นี่
เย่เล่นซ่อนหา 3 5 4 5 เทศมนตรีกูดเวย์ผมมาแล้ว เจอแล้ว
โอ้ โอ้หวัดดียักษ์อเล็กซ์
หวัดดีฮะผมรู้ชิคลิต้าอยู่ไหนให้ผมช่วยนะ
โอ้ โอ้ โอ้โอ้ ฉันมาแล้ว โอ้ โอ้ ขอบใจยักษ์อเล็กซ์
ไรเดอร์อเล็กซ์กำลังเดินไปตามถนนใหญ่
เราจัดการเอง
น้ำมะนาวแจ๋ว โอ แก้วเปล่า
ระวัง
ว้าว บันได
ไงอเล็กซ์อเล็กซ์เธอไปทำอะไรอยู่บนนั้นน่ะ
หวัดดีฮะปู่ผมหิวน้ำจังเลย
กินน้ำปั่นสิ
ขอบคุณฮะแต่ผมยังไม่อิ่มผมยังหิวน้ำอยู่เลย
นี่เอาไปอีกสิ
ยังหิวน้ำอยู่
ฉันไปทำเพิ่มดีกว่าเพิ่มเยอะๆเลย
เย้ผมชอบน้ำปั่น
ฉันรู้แล้วจะให้อเล็กซ์ขึ้นต้นถั่วได้ยังไง ทุกคนเราต้องใช้ผลไม้จากฟาร์มคุณยูมิมาทำน้ำปั่นเยอะๆเลยรับเบิลล็อกกี้ไปเอามาให้เยอะที่สุดรับเบิลเรบิทดับเบิล
สีเขียวหมายถึงไป บาย
มาช่วยกับเชสฉันอยากให้เอาถ้วยน้ำมะนาวยักษ์ที่อยู่กลางถนนมาให้หน่อย
เชสยินดีรับเคส เฮ้ นี่มันทรัพย์สินของตำรวจนะ เสียงไซเรนไม่ได้เป็นแบบนั้นซะหน่อยโอ้โอ้
เฮ้ รอด้วย
หวังว่าคงจะได้ผล เริ่มได้เลยมาเชล
น้ำปั่นขนาดยักษ์มาแล้วครับ เปิดท่อ
เฮ้ยนี่เป็นน้ำปั่นที่ใหญ่ที่สุดที่ฉันเคยทำเลยใช้เครื่องปั่นตั้ง12เครื่องเนี่ย
ปิดท่อ
สกายตาเธอ
น้องหมาจะบินแล้ว
ปูนปูน
ว้าวยักษ์อเล็กซ์จำไว้นะรถไฟไม่ใช่ของเล่น
ปูนปูน
หิวน้ำไหมอเล็ก เอาน้ำเบอร์รี่ปั่นอร่อยอร่อยหน่อยไหม
โอ้
น่ากินเดี๋ยวน้ำเบอร์รี่ปั่นท่าทางน่ากิน ขอกินได้ไหม ขอฉันจิบหน่อยได้ไหมขอร้องละ
มันได้ผล
เดี๋ยว
สำเร็จแล้ว
ยอดเลย
สกาย
เธอคงปลอดภัยนะ
ขอโทษนะ มันอร่อยมากเลยพวกลูกหมาขอบใจที่เล่นกับฉัน
ไม่เป็นไรยักษ์อเล็กซ์คราวหน้าถ้าหิวน้ำแค่ขอน้ำปั่นจากเราแล้วเราจะมาให้เอง
ขอบใจ Paw Patrol
เยี่ยมมากทุกคนยักษ์อเล็กซ์กลับไปที่ของเขาแล้ว ฮะ
อุ้ยโทษทีระเบิลฉันแค่จะรดน้ำให้เสร็จน่ะ
แล้วยักษ์อเล็กซ์ล่ะ
เขาอยู่นั่นไง
Three five four five ฉันคือยักษ์อเล็กและฉันมาแล้ว
แต่ตอนนั้นเขาเป็นยักษ์จริงๆนะ ไรเดอร์ไรเดอร์มีต้นถั่วยักษ์ต้นหนึ่งและอเล็กซ์ก็กลายเป็นยักษ์ตัวใหญ่เรือเทอร์บอทถูกโยนไปมาแล้วคุณอยู่ในนั้นคุณก็อยู่ในนั้นและ อ๋อ สงสัยเป็นแค่ความฝันเองอะ ต่อไปห้ามนายกินชีสอัดเม็ดก่อนนอนกลางวันแล้วนะ <laughs> ดีใจที่ทุกอย่างเป็นขนาดปกติแล้ว <laughs> ไม่ต้องห่วงรับเบิลถ้านายยังฝันถึงยักษ์อีกแล้วก็แค่กรนให้ช่วย
Three five four five
ตอนลูกหมาชื่อตระกูลเทอร์บอท
พร้อมนะ
บอลบอลบอล
ฮ่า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 
ว้าว
<laughs>
กัปตันโทบอทมีสี่ขาเหรอ ว้าวท่าทางเราคงตาลาย
<laughs> ตาเธอไม่ลายหรอกเจ้าหมามึนนี่ญาติฉันจากฝรั่งเศส Yes โอ้ว้าฮ่าวอล่ะ
ว้าว
ฟรองซัวนี่คือไรเดอร์มาเชลและเชส
หวัดดี
สวัสดีฮะ
ยินดีที่รู้จักฉันคือฟรองซัวเทอร์โบ
เทอร์โบ นึกว่าคุณเป็นญาติกันซะอีก
ใช่แล้วแต่โฮเรชิโอนี่ออกเสียงนามสกุลเราผิด
คุณชื่อโฮเรชิโอเหรอ
ชื่อตามศักดินาน่ะอูลาล่า สิ่งเดียวที่ดีกว่าฟุตบอลคือวอลเลย์บอลหลีกทางให้ฟรองซัวเทอร์โบ ย่า
ว้าวตบได้สวย
เธอก็เป็นนักวอลเลย์บอลที่เก่งนะ
ขอบคุณ คุณเองก็เก่งมากค่ะ
ใช่แล้วฉันเก่งขั้นเทพเลยล่ะถูกต้องแล้วเขามีเพื่อนเล่นแล้วฉันมีเรื่องน่าตื่นเต้นต้องไปทำฉันว่าฉันเห็นนก booby bird เท้าน้ำเงินที่อ่าวมันแทบไม่เคยมาใกล้ชายฝั่งขนาดนี้ถ้าฉันถ่ายรูปได้มันอาจจะได้ขึ้นปกมารีนเบิร์ดรายเดือนก็ได้
ว้าวโชคดีฮะ
ว้าวว้าวว้าว
วันนี้เล่นไม่ได้วอลลี่ฉันต้องหานก booby bird เท้าน้ำเงินน่ะ ดูฉันสิดูฉันสิ เฮ้ยหวังว่า footwork ของฟรองซัวคงไม่ทำให้นกตื่นหนีไปนะ ฮ่าดูฉันสิฉันเป็นธรรมชาติ
ฟรองซัวเป็น kitesurfer ที่เก่งมากแต่สำเนียงเขาตลกดีว่าไหม
อโลสกาลาอยากจะดูฉันเล่น kitesurfing ไหมล่ะ
ชัวร์
ดูนี่สิทุกๆคน
ว้าวเห็นที่ฟรองซัวทำเมื่อกี้ไหมมันช่างเป็นฝรั่งเศส
เฮ้ยไม่มีวี่แวว booby bird เท้าน้ำเงินเลย โทษทีวอลลี่ปลาหมดแล้ว ฮะ โอ้อยู่นี่เอง booby bird เท้าน้ำเงินอยู่บนเรือฉัน ว้าวว้าวกลับมาอยู่นิ่งๆยิ้มด้วยว้าว ไปไหนแล้ว แย่แล้วกลับมา วอลลี่ตามไรเดอร์ให้หน่อยสิ เก่งมากตามมาเลย
ไงวอลลี่มีอะไรเหรอ กัปตันเทอร์บอท เขาจะ อนกแล้ว แต่เสียเรือไป เขาอยากให้ช่วย ไม่มีงานใหญ่ไปแต่เรารับมันไม่ได้หรอกเราจัดการเอง Paw Patrol ไปที่หอยาม
ไรเดอร์เรียกแล้ว
อู้ลาล่า
พร้อมปฏิบัติการแล้วครับไรเดอร์
ขอบใจนะที่รีบมากัปตันเทอร์บอทต้องการเราเขาพยายามจะถ่ายรูป booby bird เทาน้ำเงินแต่ถูกซัดไปอยู่ในอ่าวโดยไม่มีเรือ เราต้องพาเขากลับขึ้นเรือและช่วยเขาถ่ายรูป ซูมาฉันอยากให้นายออกไปและใช้ห่วงยางช่วยกัปตันเทอร์บอทและเอาเขากลับขึ้นเรือ
ลงน้ำกันเลย
สกายฉันอยากให้เธอบินไปตามชายฝั่งและใช้แว่นตาหารังนก booby bird ให้เจอ
บินขึ้นฟ้ากันเลย
Paw Patrol ไปลุยกันเลย
Paw Patrol Go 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 Go
ห้อง
Zuma Go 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 Sky Go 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 Paw Patrol Paw Patrol
เสื้อชูชีพทำงาน อยู่นั่นไง คนไงกับกันเทอร์บอทซูมาจะช่วยคุณผมจะตามเรือให้
ขอบใจไรเดอร์
ห่วงยาง
เย้ เย้วู้ฮู้ ขอบใจซูมา
ATV ใช้ autopilot สำเร็จแล้ว
เย้ให้กับ Paw Patrol ดีจังที่ได้กลับมาพื้น เรือ
ทีนี้เราจะช่วยคุณถ่ายรูปนกนั่น
นก booby bird เท้าน้ำเงิน มันแปลกมากที่เจ้านกนี่บินมาไกลบ้านขนาดนี้ข้างล่างระวังนะ
โอ้โอ
ว้าว ว้าวขอบใจโอเคโฮเรชิโอไหนล่ะนกที่นายอยากให้ฉันถ่ายรูปนะ <gasps> บูบี้เบิร์ดเท้าน้ำเงินฉันจะถ่ายเท้าน้ำเงินตัดกับหินสีขาววิเศษมากไปเลยโฮเรชิโอไปเลย
ถ้าสีน้ำเงินแบบนั้นไม่น่าจะหายากนะ นั่นไง <laughs> สีน้ำเงินจริงๆด้วย <laughs> ข่าวดีกับตันเชอร์บอด
บูบี้เบิร์ดเท้าน้ำเงินเหรอบิงโก้เธอเจอแล้วเราต้องเข้าไปหามันช้าๆบูบี้เบิร์ดเท้าน้ำเงินขี้อายมากเลยละช้าเกินไปก็ไม่ได้ดูโชว์ขอโทษนะฉันจะถ่ายรูปให้นายเองโฮเรชิโอ เดี๋ยวฟรองซัวนายจะทำบูบี้เบิร์ดกลัวนะ เจอแล้วก่อนอื่นต้องปลดเชือกก่อน โอเคเพื่อนเท้าสีน้ำเงินของฉันพูดเลอชีส บูบี้เบิร์ดโกรธแล้วบูบี้เบิร์ดโกรธแล้ว ช่วยด้วย
ฟองชัวต้องการให้ช่วย
ช่วยด้วยโทษทีฉันไม่ได้ตั้งใจทำให้แกโกรธ ทนหน่อยฟรองซัวมาช่วยแล้วช่วยด้วยโฮเรชิโอบูบี้เบิร์ดตัวนี้โกรธใหญ่แล้วแต่ไม่ใช่ว่าฉันกลัวหรอกนะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ห่วงยาง
ขอบใจขอบใจ ขอบใจ เกือบไป หวัดดีเจ้าบูบี้เบิร์ดเท้าน้ำเงินแสนสวยฉันขอถ่ายรูปหน่อยได้มะ โอเคหรือเปล่าฟรองซัวฉันสบายดีขอบใจโฮเรชิโอและ Paw Patrol
ไม่มีปัญหาเวลาที่คุณมีปัญหาแค่ร้องให้ช่วย
เฮ้ยฉันไม่ได้ถ่ายรูปให้นายเลยโฮเรชิโอ
ไม่เป็นไรค่ะกัปตันเชอร์บอร์ดได้รูปสวยๆมาแล้ว
เราศึกษานิสัยเจ้านกนี่เพิ่มแล้วมันอาจอยากสร้างรังที่นี่อีกก็ได้บูบี้เบิร์ดอีกเหรอโอ้ไม่
พร้อมนะ
ไงไรเดอร์ฉันเอารูปบูบี้เบิร์ดเท้าน้ำเงินมาให้เพื่อขอบใจเธอ
ขอบคุณกัปตัน
สเก็ตบอร์ด <laughs> นายเล่นก่อนโฮเรชิโอไม่นายก่อนฟรองซัวขอบใจกัปตันไอ้ย่าดูฉันสิดูฉันสิ ระวัง โว้วว้าว <laughs>